ตกลงว่าคุณพระนเรน มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับแม่ราตรีอย่างไรหรือ
อีฉันรู้เจ้าค่ะ อีฉันรู้เจ้าค่ะ ว่าคุณพระนเรนกับแม่ราตรี มีความสัมพันธ์กันอย่างไร ทั้งสองเป็นผัวเมียกันเจ้าค่ะ
โอ้ทัน
และมีลูกสองคน คืออีกุหลาบ และอีเทียนหยด
จริงเหรอแม่ คุณพระ เทียนหยด พระนเรนเจ้าค่ะ อีฉันกับพี่กุหลาบเป็นลูกของคุณพระนเรนกับแม่ได้ยังไง พ่อแม่ที่ไหนถึงยอมให้ผู้หญิงไปกรีได้เป็นลูกสาวนะเจ้าค่ะ
อีเทียนหยดอีเทียนหยด
อีฉันไม่เชื่อเทียนหยดนี่มันเรื่องอะไรคุณพระนเรนมันคือเรื่องอะไรเจ้าค่ะเทียนหยดมันไม่จริงใช่ไหมเจ้าค่ะ
อีเทียนหยด
เทียนหยดคุณพระนเรน
อีเทียนหยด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 
จริงขอรับ นางราตรีคือเมียของกระผม ส่วนกุหลาบและเทียนหยด ก็คือลูกสาวของกระผมขอรับ
ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะลูก
กุหลาบเจ้าค่ะ
มึงจะขอไถ่ตัวเองออกไป เพื่อไปเสวยสุขกับไอ้นเรนเนี่ย กูไม่ห้ามนะ แต่ว่าอีกุหลาบเนี่ย มันเป็นทาสในเรือนเบี้ยของกู กูไม่ให้มึงไถ่ไปด้วย อีกุหลาบ มันต้องเป็นกะหรี่ของหอบุพชาติ
อีฉันไม่ยอมให้ลูกเป็นกะหรี่นะเจ้าค่ะ อีฉันไม่ยอม
อาตี
กู เป็นนายเงินของพวกมึง ชีวิตของพวกมึงเนี่ยเป็นของกู กูสั่งให้มึงเป็นกะหรี่ มึงก็ต้องเป็นใช่ไหมล่ะ
คุณพระเจ้าค่ะ คุณพระช่วยอีฉันกับลูกนะเจ้าค่ะ อย่าให้มันเป็นกะหรี่นะเจ้าค่ะคุณพระ ฉันกราบเจ้าค่ะ
ก็ผมอยากจะขอ
คุณพี่ได้เป็นถึงคุณพระ ก็เพราะพญาจรัญพี่ชายข้าช่วยเหลือ อย่าคิดสั้น เอาชีวิตที่กำลังรุ่งเรืองด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ที่รุ่งโรจน์ ไปแลกกับชีวิตกะหรี่คนหนึ่งเลยเจ้าค่ะ
คุณพระ คุณพระเจ้าค่ะช่วยฉันนะเจ้าค่ะ อย่าให้ลูกเป็นกะหรี่นะเจ้าค่ะคุณพระ คุณพระอย่าให้ลูกเป็นกะหรี่นะเจ้าค่ะ
มึงเลือกก่อนนะ มึงจะอยู่ที่หอบุปชาติ เพื่อดูแลลูกสาวมึง หรือว่า มึงจะไถ่ตัวเองออกไป แล้วทิ้งลูกสาวไว้ ปล่อยให้เป็นอีกกำพร้า พ่อก็ไม่เหลียวแล แม่ก็ทอดทิ้ง เองเป็นทาสสินไทย สามารถนำเงินมาไถ่ตัวเองได้ทุกเมื่อ ข้าไม่มีสิทธิ์เหนี่ยวรั้งเองไว้อยู่แล้ว สาบานสิอีราตรี ว่าข้าไม่อนุญาตให้เองไถ่ตัว
หน้าตัวเมีย ช่อฉน มึงใช้ช่องว่างในกฎหมายมาเอารัดเอาเปรียบทาสอย่างกู มึงไม่ให้กูถ่ายตัวลูกสาวกู แล้วกูจะทิ้งลูกกูไว้ได้ยังไงฮะไอ้แล้ว
ราตรี
ฮะ